สวัสดีครับแฟนเพจแฟน YouTube ของ อาร์ เอ็ม ดี เซเว่น นะครับฟุตบอล ซึ่งแน่นอนว่าทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยนะครับเราก็จะมีสิ่งใดมา รีวิว นะครับมาให้พี่น้องได้ติดตามนะครับมาให้เพื่อนๆนั้นได้ชม นะครับของแรของที่เป็น เอ่อ ของที่เป็นอะไร Limited Edition นะครับเช่นเคยครับวันนี้ ปรับ อ่าแล้วก็มีของ แรนะครับวันนี้ เป็น รองเท้าฟุตบอล Adidas นะครับนี่รองเท้าฟุตบอล Adidas นะครับ Limited Collection กล่องสีขาว นะครับ ระยะหลังมานี้นะครับก็ นอกจาก Adidas ได้ทำกล่อง ใส่ รองเท้าฟุตบอลรุ่น Limited ที่มันจะแตกต่างจาก ตัวธรรมดาเนี่ยนะครับเนี่ยแตกต่างจากตัวธรรมดาเนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งก็คือรูปทรงของกล่องเนี่ยก็จะดูอลังการ ใหญ่โตเวอร์วังสวยงามกว่า นะครับเพื่อจะได้แยกให้ออกว่าอันไหนเป็นรุ่นธรรมดาแล้วก็อันไหนเป็น Limited Collection นะครับนี่ อันนี้ก็เป็น ไซส์นะครับ สองแปดห้า สิบครึ่งนะครับ ที่ ผมได้ใส่อยู่แล้วก็เก็บอยู่ นะครับหรืออาจจะมีกล่องที่เป็นลวดลายสีสันต่างๆนะครับเพื่อให้ ดูเด่นดูดีกว่า ของรุ่นธรรมดานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันรุ่นนี้นะครับเจอไปพร้อมๆกันเลย ฟ้าโอ้ นี่ครับ สีทอง อลังการงานสร้างนะครับตัวนี้สีทอง Limited Collection นะครับ adidas accelerator Zinedine Zidane นะครับ Zinedine Zidane สีทอง อ่ะ นะครับสีทอง นี่ ก็เช่นเคยครับเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนอื่นๆกันว่ามีอะไรแถมมาบ้าง นะครับ เลขนี้ก็เป็นเลขที่ บอกถึงการปีที่เริ่มผลิต นะครับเริ่มมีรองเท้าฟุตบอล Adidas Predator ก็คือ หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับแล้วก็รุ่นนี้ทำการรีเมคออกมานะครับฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีโดย หลักๆก็จะมี ซีเนดินซีดานกับเดวิดเบคแฮม นะครับเป็นพรีเซนเตอร์หลักแล้วก็ ทำออกมาสองรุ่นให้กับนักฟุตบอลสองคนนี้ นะครับแล้วก็จะมีที่เป็น Predator ตัวปัจจุบันโดยให้ซีดานกับเดวิดเบคแฮมออกแบบสีทองมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเคยครับถุงผ้าตะข่าย Predator นะครับ Adidas แล้วก็แบ่งเป็น สองช่องนะครับแบ่งเป็นสองช่องให้ใส่ รองเท้า นะครับพกไปเท่ๆไม่อับนะครับเพราะมีรูระบายอากาศนี่นะครับ เท่ๆ ทีนี้ที่มีแถมมาอีกนั่นก็เป็นทางด้านของเชือก นะครับเชือก นะครับ เชือก ซึ่ง ถ้าเราดูจากรองเท้าแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่า สี กรมเนี่ยนะครับ ก็น่าจะ นี่มาจากตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะ สีสีนี้ นะครับไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ส่วนสีแดงเนี่ยนะครับ ถ้าใส่แล้วก็เข้านะ นะครับก็เข้านะเพราะมันมีลิ้นสีแดงแล้วก็ ตัวหนังที่ เป็น ลิ้นเนี่ยนะครับมันสีแดง ก็น่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ ส่วนสีขาวเนี่ยก็จะตรงกับ ลายนี้ นะครับก็ดูแล้วไม่น่าจะเข้า นะไม่น่าจะเข้านะครับ สีนี้แหละเข้าสุดแล้วนะครับสีทองเนี่ย เข้าสุดแล้ว นะครับ ก็เป็นของแถมมาก็แล้วกัน นะครับก็มีแค่นี้นะครับในกล่อง มีรองเท้ามีถุงผ้าเชือกสามเส้นนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูเจ้าพระเอกของเราคู่นี้นะครับก็คือ Adidas Predator Accelerator นะครับ Accelerator สีทองของซินดินซีดาน จริงๆรุ่นนี้สีนี้เนี่ยไม่มี ตัวดั้งเดิมเนี่ยไม่มีสีนี้ นะครับตัวดั้งเดิมเนี่ยไม่มีสีนี้ ตัวดั้งเดิมเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีอยู่สี่สีก็คือ สีดำนะครับเป็นตัว original เป็นตัว โอ จี สีดำ ซึ่งเป็นสีของ Predator แล้วก็สี ขาวนะครับซึ่งในยุคนั้นก็ไม่ได้เข้ามาในไทยมากนะครับสีขาวแล้วก็ในส่วนของสี นีออนนะครับสี Electricity ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้ทำการรีวิวไปแล้วอันนั้นก็สีนั้นนะมีแล้วก็สีแดงนะครับสีแดง นอกนั้นเนี่ยมีแค่นี้แหละสีสีนะครับแต่จะเข้าไทยจริงๆเนี่ย ที่ผมเห็นที่ร้านเลยเนี่ยกับตาเลยเนี่ยก็คือสีดำกับสี สีสีเหลืองสีตอง Electricity นะครับ แต่ว่าการ มีคู่นี้ออกมานะครับเพื่อเป็นการรีเมค แล้วก็ได้รับการแรงบันดาลใจมาจากซินดินซีดานกับเดวิดซินดินซีดาน นะครับส่วนของเดวิดเบคแฮมเนี่ยจะเป็นสีที่เขามี อยู่แล้วในตัวเดิมนั่นก็คือสีขาว นะครับสีขาวแถบปั่นสีออกจะเป็นสีเทาๆนะครับของรุ่นเอ่อ Predator Precision นะครับนัดที่เบคแฮมใส่ยิงกรีซนะครับที่ทำให้ได้เข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกนะครับในช่วงนั้น นะครับนี่ แน่นอนครับ ทุกอย่างมันก็จะคล้ายๆกับตัวที่แล้วที่เรารีวิวก็คือ accelerator นะครับ Electricity นะครับ ก็คือเหมือนกันเกือบทุกจุดเลยแต่สีเท่านั้นแหละที่ต่างกัน นะครับนั่นก็คือ ตัวหนัง upper ด้านบนก็จะเป็นหนังจิงโจ้พรีเมียร์นุ่มๆนะครับหนังจิงโจ้นุ่มๆนี่ นะครับนุ่มๆจิงโจ้นุ่มๆนะครับ แผ่นรอง soft ก็จะมีการเขียนคำว่า แซด แซด ก็คือซิซูนะครับซินดินซีดาน นะครับ แถบสามขีดก็เหมือนเคยครับ แถบสามขีดนะครับก็จะเป็นสีขาว แล้วก็แถบตรงเนี้ยจริงๆถ้ารุ่น Predator ทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นสี เนี่ยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้สีนี้เนี่ยไม่ไม่ได้มีสีก็คือเป็นสีทองกลมกลืนไปกับตัว upper ของรองเท้าเลย นะครับ ส้นเท้าก็จะมีคำว่าซินดินซีดาน เนี่ย นะครับซินดินซีดาน นะครับ ลิ้นนะครับลิ้นก็เช่นเคยครับ ก็เป็นลิ้นแดงๆลิ้นแดงๆถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยคำว่า Adidas เนี่ยจะไม่มีนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ สามขีด นะครับ รุ่นนี้ก็ยังไม่มีสายรัดนะถ้าเป็นตัวออกมาล่าสุดที่เป็นสีดำกับสีน้ำเงินเนี่ยจะมีสาย รัดลิ้นนะครับให้มันมั่นคง แต่ว่า ตัวตัวที่เป็นยุคดั้งเดิมก็จะไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเนี่ยก็อาจจะดูแปลกตาแต่ว่าบางคนก็ชอบนะครับเพราะว่ามันไม่เกะกะแล้วก็ไม่ไม่ วุ่นวายตอนวิ่งด้วยนะครับนี่ ทีนี้มาดู ชุดพื้น นะครับ ชุดพื้นกัน คือตัวนี้มันมันมันโหมันสวยมากนะครับมันสีทอง มัน แวววับเลย แต่ข้อเสียของรุ่นเนี้ยตัวเนี้ย ถ้าในกรณีที่เอาไปใช้เล่นเนี่ยนะครับก็คือโครเมียมที่ชุบมาเนี่ยนะครับมันก็จะลอก อ่ามันก็จะลอก นะครับก็ใส่ มันก็จะลอกแล้วโดยเฉพาะยิ่งสนามฟุตบอลในเมืองไทยเนี่ยนะครับเป็นสนามที่ หญ้าน้อย อืม นะครับเราไม่ได้เล่นเป็นอาชีพนะครับแล้วก็หญ้าน้อย ก็จะโดนบาด โดน เสียดสีกับ สิ่งต่างๆแล้วก็ทำให้ ลอกเร็วยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเวลาไปเล่นใน หญ้าเทียมเนี่ยนะครับ มันก็จะลอกเร็วขึ้น จริงๆแล้ว เอฟ จี เนี่ยไม่ไม่ได้เหมาะกับหญ้าเทียมเลยนะถ้าเอากันจริงๆพูดตามหลักจริงๆเนี่ยปุ่ม เอฟ จี เนี่ยไม่ได้เหมาะใดๆกับการเล่นหญ้าเทียมนะครับการเล่นหญ้าเทียมเนี่ยที่จะเหมาะสมเนี่ย จะมีอยู่เพียงแค่สองพื้นเท่านั้นก็คือ เอ จี ซึ่งปุ่มมันจะเยอะ เอ จี เนี่ยบางรุ่นเนี่ยปุ่มเยอะมากนะครับ เอ จี คือไม่ไม่ได้เยอะถึงร้อยปุ่มหรอกแต่ว่าเยอะกว่ารุ่นธรรมดาเยอะกว่าเยอะกว่าพื้นธรรมดาเนี่ย นะครับแล้วก็ ร้อยปุ่มไปเลย นะครับอันนั้นจะเหมาะที่สุด นะครับ ชุดพื้นก็ยังคงเป็นชุดพื้น เเดียวกันกับ Predator เหมือนที่ผมได้บอกไปว่า พื้นจะตรงกับใน ยุคปัจจุบันซึ่งเป็นรุ่นปัจจุบันที่มีความเทคโนโลยีที่ทันสมัยของพื้น นั่นนะครับนั่นก็คือ Control Frame เป็นพื้น Control Frame นะครับ ปุ่มก็จะไม่ได้กลมเป็นเหลี่ยมๆนะครับในด้านของการจิกในด้านของการเกาะยึดแล้วก็มีแกนตรงนี้นะครับช่วยในการ ดีดตัวในการออกตัววิ่ง นะครับแล้วก็ยังมีสิ่งที่เพิ่มมาจาก ตัวของรุ่นที่แล้วนะครับนั่นก็คือคำว่าบูทตรงนี้นะครับก็คือเป็นการใส่เทคโนโลยีบูทเข้าไปเพื่อรองรับการกระแทก นะครับ พื้นชุดนี้นะครับ ก็ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่ตามหาอยู่เนี่ยก็ก็ยังพอมี นะ ยังพอมีในกลุ่มสตั๊ดนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปทักพี่ที่เขามีได้นะครับใน กลุ่มเล่นรองเท้าสตั๊ดเนี่ย นะครับว่าเขาก็ยังอาจจะมีในส่วนของ พื้นตัวนี้อยู่ รุ่นรุ่นตัวนี้อยู่นะครับก็คือ adidas Accelerator นะครับ Zinedine Zidane Remake Zinedine Zidane นะครับ นี่สวยงามนะครับก็ ถ้า ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็มาพบกันใหม่กับการรีวิวรองเท้าครั้งหน้าจะเป็นรุ่นไหนอย่างไรติดตามได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ